สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องผมก็จะมีเรื่องราวข่าวคราวมาแจ้งมาบอกกล่าวเล่าความให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางได้รับฟังว่าช่วงนี้ ชาวสวนต้องร้องจากเพราะอะไรยางราคาร่วงลงไปแปดบาทในช่วงสองสัปดาห์ นายอุทัยได้ไขลานเออร์โก้ ผนึกสามชาติมีทั้งไทยมาเลแล้วก็อินโดเพื่อที่จะแก้ปัญหาราคายางที่ตกต่ำ อย่าเป็นเสือกระดาษจี้รัฐใช้เป็นเครื่องมือ ผ่าทางตันนั่นเอง ก่อนอื่นจะเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา นายอุทัยสอนหลักทรัพย์นายกสมาคมสหพันธ์ชาวสวนยางแห่งประเทศไทยหรือสยทได้เผยกับนักข่าวว่า บริษัทร่วมทุนยางพาราระหว่างประเทศ The International Rubber Consultant หรือ ไอ อาร์ ซี หรือ เออร์โก้ เกิดจากความร่วมมือของสามประเทศผู้ผลิตคือไทยมาเลเซียและก็อินโดนีเซีย เพื่อที่จะกำหนดนโยบายมาตรการและก็แนวทางการดำเนิน การด้านการตลาดให้ราคายางพารามีระดับราคาที่สูงมีเสถียรภาพและเกษตรกรสามารถขายยางมีกำไรคุ้มการลงทุนนั่นเองบทบาทสำคัญของบริษัทร่วมทุน คือเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางให้เกษตรกรสามารถขายยางพารามีกำไรคุ้มการลงทุนราคายางพารามีการเคลื่อนไหวที่เป็นไปตามระดับปริมาณการผลิตและก็ความต้องการใช้อย่างมีเสถียรภาพไม่มีความผันผวนมากจนเกินไปเพราะจะทำให้เกิดความเสี่ยงด้านราคาทั้งผู้ผลิตและผู้ใช้เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้ลงนามในแถลงการร่วม ระดับรัฐมนตรี ที่เกาะบาหลีอินโดนีเซียโดยให้คำมั่นว่าจะทำงานร่วมกันเพื่อให้แน่ใจว่ารายได้ที่เป็นธรรมและผลตอบแทนสำหรับชาวสวนยางรายย่อยของทั้งสามประเทศนั่นเอง วันนี้ถึงเวลาแล้วที่รัฐบาลไทยจะต้องใช้เออร์โก้แก้ปัญหาราคายางตกต่ำปัจจุบัน ซี อี โอ ของ พิเชษฐ์พร้อมมูลมีหน้าที่เป็นเลขาของสองหน่วยคือบอร์ดของเออร์โก้และก็บอร์ดไตรภาคีสภายางพารา ไอ ที อาร์ ซี โดยสองคณะนี้อยู่ภายใต้รัฐมนตรีทั้งสามประเทศได้แก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการค้าของอินโดนีเซีย และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมขั้นปฐมของมาเลเซีย เพื่อแก้ปัญหาราคายางตกต่ำจึงขอเรียกร้องให้รัฐบาลไทยใช้เออร์โก้ เป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาเพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางทั้งสามประเทศนั่นเอง นายอุทัยกล่าวว่าเออร์โก้เป็นเสือกระดาษทำอะไรอยู่มีเงินเดือนเป็นแสนแต่กลับไม่ทำอะไรเลย ถ้าไม่ทำไม่ได้ก็ยุบไปเสีย ราคายางพุ่งผ่านมาผิดกลไกธรรมชาติขึ้นอยู่ชนิดเดียว พอความต้องการพ่อค้าหมดก็หยุดรับซื้อ ก็เข้าใจว่าพ่อค้าต้องการกำไรไม่ใช่มูลนิธิ ดังนั้นสิ่งที่เรียกร้องก็คือรัฐบาลโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพาณิชย์และก็การยางแห่งประเทศไทยหรือกยทจะต้องออกมาช่วยเหลือเกษตรกรโดยด่วนมองว่าแค่พรบควบคุมยางตรวจสต็อกพ่อค้าไม่เพียงพอเสียแล้วต้องมีมาตรการอื่นควบคู่ไปด้วย โรงโรมสถาบันเกษตรกรสหกรณ์ขาดทุนยางแผ่นรมควันจากการที่รับซื้อยางไว้ราคาสูงก็ขายไม่ได้เพราะราคายางร่วงเร็วมากในช่วงสองสัปดาห์ถึงแปดบาทต่อกิโลกรัมดังนั้นอย่าเพิกเฉยจะต้องเพิ่มมูลค่ายางไฟเขียวสินเชื่อถุงมือยางเพิ่มกำลังการผลิตหาตลาดใหม่โดยเฉพาะตะวันออกกลางหรือประเทศที่ยังติดเชื้อโควิดมีความต้องการถุงมือยางมากดังนั้นไทยต้องพลิกโอกาสในการจู่โจมไม่ใช่จะรอส้มหล่นต้องฉวยโอกาสด้วยในการทำตลาดนั่นเอง นี่ก็คือทั้งหมดที่เรามาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับว่า จะเป็นอย่างไรความคืบหน้าครั้งต่อๆไปจะเป็นเช่นไรนั่นเองครับผมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดและก็ติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ